สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chayanin Kamsuk วันนี้จะมาอธิบายโค้ดในส่วนของ DoubleFreq และ HalveFreq นะคะ อันนี้เป็นส่วนของ class ค่ะ เป็นส่วนหลักของคลาสเราจะ extend มาจาก class sound นะคะเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะเรียกตรงนี้เป็นเรียกใช้อีกทีหนึ่ง โดยเรียกใช้จาก super class นะคะ จาก super class นั่นแหละคลาสแม่ เรียกใช้ไฟล์จากที่นั่น ส่วนนี้เป็นส่วนของโค้ดในส่วนที่เราจะทำให้เพลงเร็วขึ้นนะคะ เรียกว่า DoubleFreq เนี่ยค่ะ ตั้งแต่นี่ถึงนี่ค่ะ และส่วนนี้เป็นส่วนของ HalveFreq เรียกใช้งานส่วนของ HalveFreq หรือการทำให้เพลงช้าลงครึ่งหนึ่งนะคะ เช่นจาก 1 ก็จะเหลือ 0.5 ส่วนในโค้ดด้านล่างนี้เป็นส่วนของตัวที่เราจะเรียกใช้งานให้มันทำงานนะคะ เช่นในบรรทัดนี้นะคะ เป็นเรียกใช้ไฟล์จากที่อยู่ของไฟล์ค่ะ ถ้าไฟล์เราอยู่ที่ไหนเราก็เรียกใช้จากตรงนั้น string file เท่ากับ file chooser get media นี่นะคะ เราก็เลือกเรียกใช้เพลง โดยพิมพ์จากชื่อเพลงเลยค่ะ ต้องพิมพ์ชื่อเพลงให้ถูกต้องด้วยนะคะ และสกุลต้องเป็น .wav เท่านั้นค่ะ อันนี้ก็คือแสดงโค้ด แสดงไม่ใช่แสดงโค้ดอะแสดงเนี่ยค่ะ แสดงไฟล์ก็คือเนี่ยค่ะ ที่อยู่ของไฟล์เนี่ยค่ะ อันนี้เมื่อกี้ลองรันดูแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะคะ ส่วน sound object explode อันนี้จะเป็นในส่วนที่ทำให้เพลงเราสามารถเล่นได้ค่ะ sound object DoubleFreq เล่นเพลงเร็วขึ้นนะคะคำสั่งให้เพลงมันเล่นเร็วขึ้น ส่วน sound object HalveFreq นี่ก็เล่นเพลงช้าลงค่ะ ที่เราคอมเมนต์ไว้นี้ก็เพื่อจะให้เพลงที่ชื่อว่า music นี้เล่นในส่วนของ HalveFreq ค่ะ ส่วนเพลงที่ชื่อว่า one more night นี้เล่นในส่วนของ X ในส่วนของ DoubleFreq ค่ะ เดี๋ยวลองรันดูนะคะ อันนี้เราจะเล่นในส่วนของ DoubleFreq ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวลองเล่นเพลงดู เนี่ยค่ะ เราจะมาลองฟัง ลองฟังตั้งแต่แรกก็ได้ค่ะ ตั้งแต่แรก เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาฟังในส่วนที่มันจะ move ขึ้นดูนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเร็วขึ้นลองตั้งใจฟังดีๆนะมันจะเร็วขึ้นนิดหน่อย ลองฟังดูดีๆนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้เรียกว่า DoubleFreq นะคะ ต่อไปเราจะ run เราปิดเพลงก่อนนะ ต่อไปเราจะมา run ในเพลงที่สองที่ชื่อว่า Music นะคะ เราเอาคอมเมนต์ออก ใส่คอมเมนต์แทนที่ตรงเพลง One More Night ค่ะ กับตรง DoubleFreq เซฟก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วก็ลอง run ดูค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฟังดูนะคะ ฟังอันเดิมก่อน ลองฟังดู อันนี้เป็นอันเดิมนะ ต่อไปเราจะมาฟังดูตรงที่มันเปลี่ยนไป เนี่ยค่ะ มันจะช้าลงนิดหน่อย ต้องตั้งใจฟังดูดี เห็นไหมคะ ดู ขึ้นเว็บก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ลองสังเกตดูดีๆ ความต่าง ค่ะ นี่ก็เป็นโค้ดในส่วนของ HalveFreq กับ DoubleFreq นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ